รถติดเลยมาทำงานสาย ยังไม่ได้อ่านข้อความเลย แล้วจะรู้ได้ไง ข้ออ้างเหล่านี้ค่ะ อาจจะทำให้เราติดเป็นนิสัยจนถูกเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าเนี่ยมองว่าเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ ดังนั้นมาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีข้ออ้างอะไรบ้างที่เราควรเลิกในปีใหม่นี้ก่อนที่มันจะส่งผลกระทบกับการทำงานของเรา สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับฝนในรายการ CareerTalk ทิปส์การทำงานเจ๋งๆ หรือเทรนด์เรื่องงานที่กำลังมา CareerTalk Podcast จะมาพูดคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับงานให้คุณฟัง การติดนิสัยมีข้ออ้างบ่อยๆ จะทำให้เพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้าเนี่ยมองว่าเราเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบได้นะคะ วันนี้ฝนเลยจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่ามีข้ออ้างยอดแย่อะไรบ้างที่คนทำงานอย่างเราเนี่ยควรเลิกใช้เพื่อถือเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองในปีใหม่นี้ค่ะ ข้ออ้างแรกก็คือยังไม่ได้อ่านข้อความเลย ซึ่งการอ้างว่าไม่ได้อ่านนะคะ จะทำให้เราดูไม่มีความรับผิดชอบหรือว่าไม่ใส่ใจค่ะ และการไม่อ่านของเราเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหากับงาน และก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ทันด้วย หากเรายังตอบส่งๆอย่างนี้อยู่นะคะ ก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นมา ดังนั้นพยายามเปิดอ่านข้อความบ้างค่ะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดดูตลอดเวลาก็ได้นะคะ เราอาจจะตั้งเวลาเช็คข้อความของตัวเอง หรือถ้าคิดว่าข้อมูลที่ได้รับในแต่ละวันเนี่ยมันเยอะมากจริงๆ ลองแบ่งเวลาสัก 10 นาทีก่อนเลิกงานค่ะ ไล่เช็คข้อความหรือว่าอีเมลต่างๆ เพื่อให้แน่ใจค่ะว่าเราจะไม่พลาดอะไรที่สำคัญไป ข้ออ้างที่2ก็คือไม่มีเวลายุ่งทั้งวันเลย แน่นอนค่ะว่าทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันหมด หากไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ก็ต้องอธิบายให้ได้ว่าที่บอกว่าไม่ว่างเนี่ยเอาเวลาไปใช้ทำอะไร หรือว่าบอกไปตามตรงค่ะว่ามีงานอื่นที่เร่งด่วนกว่า หรือว่าสำคัญกว่าที่จะต้องทำ แทนที่การบอกว่าไม่มีเวลาเพื่อปัดความรับผิดชอบ แล้วก็ตัดบทสนทนาไปดื้อๆค่ะ ข้ออ้างที่3ก็คืออินเทอร์เน็ตล่มเลยทำงานไม่ได้ นี่มันจะปี 2022 แล้วนะคะ ต้องเลิกใช้ข้ออ้างนี้ได้แล้ว ถ้าเราไม่ได้เป็นพนักงานที่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตทำงานตลอดเวลา หรือว่าต้องใช้ความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงๆในการทำงานเนี่ย ข้ออ้างนี้ก็ถือว่าฟังไม่ขึ้นเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตครอบคลุมหมดแล้วค่ะ ทั้งคาเฟ่ก็มีบริการอินเทอร์เน็ตให้ใช้ และที่สำคัญมือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยก็สามารถปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ เราก็ใช้อุปกรณ์เหล่านี้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ดีกว่าแก้ตัวด้วยข้ออ้างเดิมๆแบบนี้ค่ะ ข้ออ้างที่4ก็คือรถติดเลยมาทำงานสาย อีกหนึ่งข้ออ้างที่เรียกได้ว่าคลาสสิกมากๆค่ะ เวลามาทำงานสายก็คืออ้างว่ารถติด ข้ออ้างนี้นะคะ อาจจะแสดงให้เห็นถึงความไม่รับผิดชอบ และก็ไม่สามารถจัดการชีวิตของตัวเองได้ค่ะ หากเราแค่ปรับเปลี่ยนเวลาการนอน ตื่นให้เช้าขึ้น แล้วก็ออกจากบ้านให้เร็วขึ้น เราก็สามารถไปทำงานได้อย่างตรงเวลาได้ แถมบางครั้งนะคะ การออกไปทำงานเช้าๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เราไม่ต้องเจอกับรถติดค่ะ ข้ออ้างสุดท้ายก็คือ เมื่อคืนอดนอนเลยตื่นมาทำงานสาย ไม่ว่าคุณจะปาร์ตี้ เล่นโซเชียลมีเดีย เล่นเกม หรือว่าดูซีรีส์เกาหลีจนทำให้ต้องอดหลับอดนอน ไม่ใช่ข้ออ้างที่ดีเลยค่ะ แม้ว่ากิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่านอกเหนือเวลางานนะคะ แต่ถ้ามันทำให้ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานของเราแล้วก็คงไม่ใช่เรื่องที่เราควรทำค่ะ ข้ออ้างที่เราได้บอกไปบางครั้งมันอาจจะเป็นเหตุผลจริงๆที่เราเลี่ยงไม่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราอ้างมันซ้ำๆ อ้างเรื่องเดิมๆ แล้วก็ทำจนเคยชินเนี่ย ข้ออ้างพวกนี้แหละค่ะที่จะฉุดรั้งความสำเร็จในชีวิตของเรา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ทำอะไรให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงสักทีค่ะ